เพื่อไทยยกเครื่องประเทศไทยที่เราได้ประกาศไปเมื่อวันที่ 7 ตุลาที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่บอกครับทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็พวกเราเองก็ขยับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะ สู้ศึกเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคตครับ
บทบาทต่อไปของคุณแพทองธารเนี่ยยังอยู่กับพรรคไหมครับทำงานการเมืองเหมือนเดิมไหมครับ
คือจริงๆแล้วท่านก็ยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่ลืมไม่ได้เลยตั้งแต่ก่อนมาเป็นหัวหน้าพรรคก็คือหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับท่านก็ยังคงจะทำงานร่วมกับพรรคคู่กับพรรคแล้วก็จริงๆแล้วก็ยังเป็นเรียกว่าเสาหลักสำคัญนะครับในการที่จะสู้ ในการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้ครับ
ได้กล่าวกับสสในพรรคยังไงบ้างครับที่เพิ่งไปประชุม
ก็ไม่มีอะไรนะครับก็อย่างที่ทุกคนทุกท่านทราบกันดีว่าท่านเองได้ถูกคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับให้พ้นจากตำแหน่งในเรื่องของจริยธรรมแล้วก็เพื่อจะเป็นการที่จะไม่ให้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในอนาคตอย่างไรทุกอย่างเนี่ยนะครับท่านก็แสดงเจตจำนงว่าจะรักษาพรรคไว้นะครับโดยที่ลาออกจาก ตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็อนาคตอันใกล้นี้ก็พรรคเพื่อไทยก็จะมีการประชุมใหญ่สามัญนะครับเพื่อจะสรรหาหัวหน้าพรรคแล้วก็กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ต่อไปครับ
อย่างนี้จะทำให้สถานการณ์ในพรรคแกว่งไหมครับ เพราะว่าก็เหลืออีกประมาณ4 เดือนแล้ว
ไม่แกว่งหรอกครับคือจริงๆแล้วใครจะ มาเป็นผู้นำทัพเนี่ยนะครับท่านก็ คุณแพทองธารเองก็พูดนะครับว่า support ตลอดนะครับแล้วก็พวกเราเองเนี่ย ได้ฟังเสียงจากพี่น้องประชาชนมานะครับฟังเสียงจากสมาชิกของพวกเราเองนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพรรคจะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าแพทองธารเองก็เสียสละในการที่จะ ลาออกจากตำแหน่งนะครับแล้วก็ยังยืนยันครับที่จะอยู่คู่กับพรรคตลอดไปครับ
กังวลไหมครับว่าจะเป็นปัจจัยทำให้สสไหลออกเพิ่ม
ก็ไม่มีอะไรครับคืออย่างที่บอกครับใจถ้าใจอยู่ก็ทุกคนก็อยู่ครับถ้าใจไปแล้วก็ ไม่มีปัญหาครับพวกเราให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผมยังยึดมั่นว่า ไหลออกก็ต้องมีไหลเข้านะครับทุกวันนี้ ผมกับทีมงานทุกๆคนนะครับกรรมการบริหารแล้วก็กรรมการสรรหาเนี่ยก็ประชุมทุกวันแล้วก็มีการสัมภาษณ์คนใหม่ๆทุกวันนะครับผมมองว่าการเมือง มันขึ้นอยู่กับอุดมการณ์นะครับแล้วความตั้งใจในการทำงานผมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็มีออกก็มีเข้าครับไม่มีปัญหาครับ
ที่บอกว่าท่านแพทองธารไม่อยากให้มีคนไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ใครจะใช้ตัวท่านแพทองธารเป็นเครื่องมือ
ก็จริงๆแล้วอย่างที่ทราบนะครับว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยทันทีก็มี คนไปยื่นนะครับร้องคดีอาญา นะครับแล้วก็มีผลกับการเรื่องของการยุบพรรคนู่นนี่นั่นต่างๆด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้เป็นประเด็นนะครับเพื่อจะไม่ให้เป็นข้อครหาเพื่อจะรักษาพรรคไว้โดยไม่ต้องให้ ใครมาเอา สิ่งเหล่านี้ เป็นการที่จะไปขู่ พี่น้องสสเราพี่น้องผู้สมัครของเรานะครับในการดึงตัวก็ดีนะครับซึ่งมันมีจริงๆนะครับว่า ผมก็มองว่าท่านเองก็ดูว่าพรรคเป็นองค์กรแล้วก็ สามารถที่จะ ทำอะไรได้ที่จะรักษาพรรคไว้ท่านก็ทำครับ ขอบคุณนะครับขอบพระคุณครับ
ครับท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาต ที่จะมาแถลงข่าวครับสืบเนื่องจาก ทางคุณไทยกรพลสุวรรณ ได้โพสต์ใน Facebook นะครับว่าตระกูลจึง บีบให้แพทองธารลาออกจาก หัวหน้าพรรคมิฉะนั้นจะพา70 สส ย้ายไปอยู่พรรคอื่น ซึ่งเรื่องนี้ ถือว่าเป็น ข่าวเท็จและสร้างความเสียหาย ให้กับ ทางผมและคุณ พงศ์กวินนะครับเพราะว่าตระกูลจึงซึ่งอยู่ใน พรรคเพื่อไทยก็มีทางผมกับทางคุณพงศ์กวินนะครับ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าเรื่องนี้ ผมได้ปรึกษากับทางพรรคแล้วจะ ตั้งทนายแล้วก็ฟ้องร้องนะครับหมิ่นประมาท ซึ่งจะเป็นคดีอาญาแล้วก็จะไม่มีการยอมความเป็นอันขาด ตัวผมเองนั้น เกิดมาจาก พรรคไทยรักไทยซึ่งตอนนั้น ท่านอดีตนายกทักษิณเป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็ได้ แต่งตั้งให้ผมเป็นเลขาธิการพรรค หลังจากนั้นเมื่อมาอยู่พรรคเพื่อไทย ท่านนายกแพทองธาร ก็ได้แต่งตั้งให้ผมเป็น รองนายกรัฐมนตรีและผู้ว่าการกระทรวงคมนาคม สิ่งที่ ผมได้รับความกรุณาจากท่าน นายก แพทองธาร มันจึงเป็นไปไม่ได้นะครับที่ผมจะ พาสส ออกไปอยู่ที่อื่น ดังนั้นผมขอยืนยันทีว่าเป็นเรื่องของการใส่ร้ายและจะดำเนินการ ฟ้องร้องให้ถึงที่สุด ผมคิดว่า คงไม่ได้พาสส70ไปไหนนะครับแต่จะพาเข้ามา เพิ่มเติมเพื่อให้ครบ200คนนะครับตามที่ผมเคยประกาศไว้นะครับ ครับไม่ทราบครับเชิญ
สุริยะคะ ตอนนี้เนี่ยคือหลังจากที่หัวหน้าแพทองธารลาออกเนี่ยเหมือนจะมีชื่อของคุณสุริยะเนี่ยขึ้นมาเป็นแคนดิเดตหัวหน้าพรรคท่านสุริยะ ถ้าเกิดว่ามีการโหวตพรุ่งนี้ท่านเองพร้อมที่จะทำหน้าที่นี้ไหมคะ
คงไม่ครับ ดูในขณะนี้ก็คงต้องการหาคนรุ่นใหม่นะครับผมก็อายุมากแล้วนะครับก็คงจะหาคนรุ่นใหม่ซึ่งสามารถ ทางพรรคคงจะพิจารณาบุคคลที่เหมาะสมนะครับเพื่อจะนำพาพรรคเราซึ่ง สู่ การเลือกตั้งในที่จะมาถึงนะครับ
ไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปฮะท่านสุริยะแล้วก็สสที่สนับสนุนก็จะอยู่เพื่อไทยแล้วก็สนับสนุนหัวหน้าพรรคคนใหม่ ใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับเมื่อกรรมการบริหารพรรคตัดสินใจให้ใครเป็น หัวหน้าพรรคซึ่งคงจะมีการพิจารณากันอย่างรอบคอบนะครับว่าคงเป็นบุคคลที่จะสามารถพาพรรคเราเข้าไปให้ความหวังกับประชาชนในการ แก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคม ต่างๆให้กับประชาชนนะครับ
การเปลี่ยนหัวหน้าของพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้เนี่ยมันจะลบภาพหรือคำว่าชินวัตรออกจากพรรคเพื่อไทยได้อีกครั้งหนึ่งไหมคะท่านสุริยะ
ครับผมคิดว่า ต้องยอมรับนะครับว่า คำว่าพรรคเพื่อไทยแล้วบอก ผูกพันกับชินวัตรเราต้องยอมรับข้อเท็จจริงก่อนว่าในอดีต นะครับที่ผ่านมา ทางท่านนายกทักษิณเป็นคนตั้งพรรค ไทยรักไทยขึ้นมาแล้วก็ประชาชน ก็ให้ความสนับสนุนตลอดท่านได้ทำในเรื่อง ที่เป็นคุณประการกับทางประเทศไม่ว่าเรื่องของกรณีแก้ปัญหาเศรษฐกิจในต้มยำกุ้งมีการทำนโยบายเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรค เป็นที่พึงพอใจของประชาชนแล้วหลังจากนั้นก็มา เปลี่ยนมาเข้ามาทางท่านยิ่งลักษณ์ซึ่งก็ได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ นะครับแต่ว่าทั้งหมดก็ไปลงเอยด้วยการถูกปฏิวัติ ดังนั้นผมคิดว่า เราคงปฏิเสธตระกูลชินวัตรไม่ได้นะครับว่าสร้างคุณูปการให้กับทาง พรรคเพื่อไทยเอง แต่อย่างไรก็แล้วแต่ มันทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงจากนี้ไปผมก็ทราบว่า ทางด้านทางพรรคเองก็จะหาบุคคลซึ่งไม่ได้อยู่ใน เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับที่ทราบมาก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ
หมายถึงว่าเป็นจากบุคคลภายนอกเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ไม่เกี่ยวข้องกับครอบครัว
คงจะพิจารณากันมีแนวทางลักษณะจะเป็นแบบนั้นครับ
คนนอกที่เข้ามาเนี่ยจะได้รับการยอมรับ
ไม่เป็นคนภายในพรรคแหละครับเป็นคนภายในพรรคแต่ไม่ใช่อยู่ในตระกูลชินวัตร
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
พอท่านพูดถึงอยากตัดต่อเลยว่าใคร
ฟ้องกี่ล้านครับท่าน
หือนี่ ดับสาย
ก็กลายเป็นรักษาการค่ะ
เหล็กกับเหล็กเหล็กกับเหล็กใครก็ได้ เหล็กกับเหล็กใครก็ได้เนี่ยเหล็กเปล่า อ๋อนี่ ตัวหนีบ
นี่ก็รับสายมาแล้วแหละ
อ้าวจบนี่ ยากเลย เพราะ สุริยะแกพูดเสียงเบาอยู่แล้ว แล้วพงมันไม่เล่น
ผมเพิ่มไหมหน่อยมีปัญหา
เฮ้ยเป็นแล้วไม่ได้ นี่เดี๋ยวก่อนเก็บตัวไปจ่ายไอ้นี่ไปไอ้ตั้ม
ก็ให้สลับแล้ว